ช่างท๊อปโมดิฟายนะครับ วันนี้เรามาหอลูกค้านะครับ มาติดเอ่อเซ็นทรัลล็อคฝาท้ายนะครับล็อคฝาท้ายกันไฟท้ายหายนะครับ isuzu นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเข้าไปในหอนะครับ เข้ามาในหอแล้วนะครับ เนี่ยครับลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มารับนะครับ หอนี้บุคคลภายนอกเข้าไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีกุญแจนะครับ ที่ลูกค้าก็เข้ามานะครับ ออกไปเปิดประตูให้นะครับ อ่า ความปลอดภัยแน่นหนามากเลย อ่านี่ครับ isuzu นะครับสองพันยี่สิบสองนะครับ ไฟแดงนะ นะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ isuzu ครับป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะ อันนี้ลูกลูกค้าไปนอนนะครับ เนี่ยครับซื้อไปแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้ไม่ไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่ผมจัดชุดให้ไปลูกค้าไปทำเองนะถ้าจัดชุดให้ลูกค้าไปทำเองมันจะมีต่อให้นะครับ แต่อันนี้ ผมทำเอามาทำเองนะครับ ผมจะต่อสดหน้างานนะครับ อ่าผมยังไม่ย้ำยังไม่อะไรนะครับ อ่ามีกล่องกันไฟย้อนนะครับ กล่องกันไฟย้อนแล้วก็กรนะครับ ก็ปืนแล้วก็ ครบชุดนะครับ ถ้าสั่งไปนะ แต่อันนี้ใส่ไปใส่เอาเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ให้นะ นะครับ ก็ฟิวแท็บนะครับ ถ้าสั่งไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีชิปติดตั้งให้นะครับ อ่า นี่ครับ สายไฟก็เข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่า เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาจุกยางนะครับ ดึงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อกันน้ำเข้านะครับ เราจะไม่ปล่อยโบนะครับ อ่าแล้วก็เดินลงไปนะครับแล้วก็เก็บสายมันตึงๆนะ แล้วเอากระดูกงูสอดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยเอายางทับนะครับ สายไฟจะได้ไม่เสียหายนะครับ อ่า นี่วันนี้คันที่สองนะครับเมื่อเช้าเสร็จไปแล้วคันหนึ่งนะครับ นะครับอีกคันแรกก็ไปหาที่ร้านนะเอ้ยที่ห้องนะ คันที่สองนี่ก็มาหาลูกค้านะครับ isuzu นะครับ isuzu สองพันยี่สิบสองนะครับ ป้ายแดงนะครับ อ่าครับเราสอดสายด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็มาสอดเดินด้านใต้นะครับ อันนี้ก็จะมุดยากหน่อยนะครับรถมันรถสูงนะครับ แต่ไปทำเตี้ยมาอย่างนี้เราก็มีบันไดข้างด้วยนะครับ ก็จะยากหน่อยนะ ผมก็จะพยายามเก็บให้เนียนเต็มที่นะครับ เก็บให้ชิดมิดชิดให้เนียนเต็มที่นะ โอเคครับ จริงๆนะผมจะลองไปดูนะ เหมือนเดิมนะครับ ตัวถอดฟิวนะครับตัวถอดฟิวนี่นะครับอ่าเห็นไหมสีขาวดึงออกมา อ่า นะอ่า โอ้มือดำ อ่ะนี่นะครับเห็นไหม ดึง ดึงแล้วนะตัวหนึ่ง ตัวที่สองนะครับ ปึ๊บอ่า เสียบเข้าไปนะครับเสียบให้มันสุดนะครับ เสียบให้มันลึกนะให้มันสุดนะ ปึ๊บอ่าสุดแล้ว ทำนะครับดำอยู่ฝั่งนี้นะครับ แดงฝั่งนี้นะ เดี๋ยวก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ครับถ้ามันไม่ถูกก็สลับสายเอานะ
อ่า นี่ก็เรียบร้อยนะครับ สีดำอยู่ซ้ายนะครับ สีแดงอยู่ขวามือนะครับ ในคลิปมันไม่รู้เป็นอะไรครับ มันสะดุดนะครับ ผมก็เลยมาพากย์เสียงเอานะ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าต่อตามผมแบบนี้กับชุดที่ผมให้ไปนะครับ มอเตอร์จะถูกทางเลยนะครับ ตัวดึงฟิวส์นะครับ ใช้ของลูกค้าเสร็จก็อย่าลืมเอามาเก็บไว้เลยนะครับ ตรงข้างฟิวส์สำรองนะครับ ตรงนี้นะ เวลาปิดฝามันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ กดลงไปมันจะล็อกกึ๊บเสียงมันจะกึ๊บลงเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ สายแล้วก็สอดเข้ารูนี่ครับ แล้วก็ดึงจุกปิดไว้ด้วยนะครับ อ่าดึงจุกปิดทับข้อกระดูกงูไว้เลยนะครับ เดินลัดเลาะลงไปตามนี้นะครับ ใครกังวลเรื่องความร้อนมันไม่ขนาดนั้นนะครับ ไม่ไม่เป็นไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมก็รับประกันอยู่แล้วนะครับห้าปีนะ ส่วนคันที่ก่อนหน้านี้ที่ผมรับประกันตลอดชีพให้ก็คือเป็นผลพลอยได้ไปนะครับ แต่หลังๆไม่ได้ผมจะปรับการรับประกันแล้วนะครับ แต่ก็ดูแลหลังการขายให้เหมือนเดิมนะครับ เดินบนคัสซีลัดเลาะมาตามสายไฟ ที่มาเดินไปหาไฟท้ายรถนะครับ เดินตามมันไปเลยนะครับ เดินคู่กันไปเลย อ่า อันนี้ของเขาก็ใกล้ท่อเหมือนกันนะครับ ยังไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ เราก็เดินคู่กันไปเลยนะ อ่า
ให้ดูการเก็บสายไฟนะครับเห็นไหม มองออกไปครับสายนี่เป็นของเรานะ อันนี้นะครับเห็นไหมเป็นของเรานะ ทำขาวนะครับดำขาวนี่นะเป็นของเรานะครับ เดินมานี่แล้วก็กล่องกันไฟย้อนก็อยู่นี่นะครับเห็นไหม อ่ากล่องกันไฟย้อนอยู่นี่นะครับ อ่า เก็บเรียบร้อยนะครับอุดรูเรียบร้อยนะครับไม่เปิดรูโบนะครับเห็นไหม อ่า ทำแบบนี้นะครับ โผล่กระดูกงูมาหน่อยแล้วก็หนีบเข้าไปนะครับอ่า โอเคประมาณนี้นะครับ ใครที่เอาไปทำเองนะ ใส่ฟิวแท็บก้อนนี้นะครับนี่ อ่าครับ อันนี้เราจะมาบอกวิธีแกะอีกนะครับ ตัวนี้มันอยู่ลักษณะนี้ครับเราปลดจากข้างล่างนะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ เอาเข้าไปอย่างนี้นะเห็นไหม อยู่ข้างล่างนะครับเรามุดลงไปใต้ท้องตอนเราสอดสายใช่ไหม เราก็เสียบขึ้นมาเลย ดันดันนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เอาออกได้ อ่าแล้วก็เอา สายไฟเก็บเข้านี่นะครับเห็นไหมอ่า ส่วนตัวนี้ตัวนี้เอาออกยังไง เอาแหลมๆก็ได้ครับเห็นไหมแหลมๆนี้เสียบลงไปนี่นะครับ ปึ๊บหรือให้พวงแบนเล็กๆก็ได้นะครับ ก็งัดนี่ขึ้นนะครับงัดสายนี่ขึ้นนะเสียบลงไปแล้ว คล้ายๆตัวนี้ไปกดเดือยมันนะครับ ไปกดเดือยล็อกนะ อือฮึ อือฮึ เสียบลงไปไปกดเดือยล็อกมันปุ๊บแล้วก็งัดขึ้นนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็จะอยู่นี่นะครับ เห็นไหมอยู่ข้างนะครับ ตัวแบบนี้มันนะมันจะอยู่ข้างฝั่งนี้นะไม่เสียวไปอย่างนี้นะครับ ลักษณะลักษณะมันเฮ้ยไม่ใช่อยู่ข้างอยู่บนอยู่บนพูดผิดเนี่ยมันมันจะเสียวมาลักษณะนี้นะ อ่าแล้วก็ง้างง้างอันนี้ออกนิดนึงนะครับเห็นไหมมันจะเห็นทีนี้มันจะเห็นอันนี้โผล่ออกมาทุบเสียบลงไปนะครับ อ่านี่เลยเห็นไหม อ่าแล้วมันก็จะอยู่อันนี้นะครับเราก็งัดออกอ่าเห็นไหมนี่ ง่ายๆครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเก็บสายไฟเข้าที่นี้นะ อ่าแล้วเก็บสายเข้านะครับ เก็บสายเข้าก็ เอาอะไรมาแทงก็ได้ครับตรงนี้นะ ง้างมันออกนะครับง้างออกแล้วก็กดสายนี้เข้าไปนะครับ ง้างออกกดเข้าครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าระบบสายไฟก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาเปิดท้ายนะครับทำระบบก่อนต่อนะครับ อ่าสอดสายแล้วมาปวดตัวนี้ต่อนะครับ อ่าตัวนี้นะ เห็นไหม ตัวนี้ก็เสียบดันเข้าไปนะครับดันย้อนไป ปึ๊บ เพราะว่าอันนี้งัดออกมา อ่าออกออกมาอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้แล้วนะมันก็จะดึงถอยไปอย่างนี้ได้ครับ ดึงถอยมาอย่างนี้ได้แล้วก็ใส่ง่ายขึ้นนะ อ่าครับก็ดึงมานี่นะ ก็ใส่ มือล้วงไปก็สัมผัสได้แล้วครับ ยัดท่อกระดูกงูให้ยัดสายไฟเข้าท่อเลยนะ วิธีใส่ก็ดึงเงินย้อนกลับมาหน่อยนะครับมันจะมีเห็นรอยเดิมมันอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับรอยเดิมมันเห็นไหมนี่ แล้วก็เผื่อไว้ประมาณนี้มันงออย่างนี้นะครับ เห็นไหม หันขึ้นอย่างนี้นะนะครับ ปึ๊บ นะครับล็อกล่างล็อกบนนะครับให้มันล็อกนะ อ่าเราก็ดันเข้ามา ปึ๊บอ่าล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ลักษณะนี้นะอ่าทีนี้ฝั่งนี้นะครับ เอาเข้านี้ก่อนก็ได้ฝั่งนี้นะ เข้าเผื่อหน่อยนะครับ นี้มันจะอยู่ล่างนะครับตัวนี้นะเรื่อยจะอยู่ล่างนะ อ่า ดึบ อืมอืม อ่าให้มันล็อกล่างบนเลยนะครับ ก็ดันเข้า อืมนะครับล็อกแล้วอ่า เดี๋ยวอันนี้ก็เสียบลงไปเลย อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะ สวยงามนะครับ ไม่เห็นสายไฟนะไม่ต้องเดินเพิ่มนะครับเข้าด้วยกันได้นะโอเคครับ พอเป็นแนวทางนะครับ เราก็ต่อสายนะครับ ขาวคาดไอ้ดำคาดขาวนี่ก็ใส่สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เหมือนกันนะครับไม่ช็อตนะครับอันนี้นะไม่ช็อตนะสลับก็ได้นะครับ แค่มันเป็นกลับทางมอเตอร์ใช่ไหมครับถ้าสลับฝั่งนะ ก็กดล็อกแล้วมันเปิดกดเปิดแล้วมันล็อกเงี้ยครับเราก็ค่อยสลับสายหรือว่ามันก็ก็ไปสลับฟิวแท็บนะครับ ไปเสียบฟิวแท็บใหม่นะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อ่า นี่ก็วัดดูนะครับ สังเกตดูนะครับผมจะ ต่อสายไฟไม่ตรงกันนะ เห็นไหม อ่าผมจะต่อสายไม่ตรงกันนะครับ สังเกตดูนะ เพราะว่าเอ่อ ถ้าเกิดมันมีปัญหาไฟรั่วหรือว่าไอ้ไอ้ ฟิวแท็บเรามีปัญหาไอ้ อะไรท่อหดมีปัญหาเงี้ยครับมันก็จะนั่นนะครับ ก็จะไม่รั่วหากันนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงกันนะ หลักการเดียวกับไฟบ้านนะครับใช้ได้เหมือนกัน มันจะไม่ตรงกันนะครับ เราก็เชื่อมบัตรจีนะครับ สังเกตดูนะครับงานแต่ละงานนี่อันไหนเชื่อมผมผมจะพยายามเชื่อมหมดนะครับ มันจะไม่ลอยไว้นะครับ ไม่เชื่อมก็เข้า หางปลาอย่างเงี้ยครับย้ำหางปลาอย่างเงี้ย เชื่อมแบบให้เข้าทุกอนูคนนะครับ เชื่อมเข้าทุกซอกมุมเลย เชื่อมแล้วก็ใส่ท่อหด ปึ๊บ นะครับ ประมาณนี้นะ ท่อหดก็กระดูกงูนะครับ ร้อย ระบบไฟก็เสร็จเรียบร้อยครับโหลดไฟนะเหลือแค่เจาะใส่ก้อนก็เสร็จนะครับ มันจะช้าตรงสอดสายใต้ท้องรถนะครับมันมุดใต้ท้องเนี่ยมันช้าตรงนั้นนะครับ ผมทำ เพราะผมเก็บค่อนข้างละเอียดนะครับเก็บค่อนข้างเนียนนะครับมันก็เลยช้าหน่อยนะครับ เพราะเก็บมันจะเก็บทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ก็เลยจะช้าหน่อยนะ โอเคครับ ตัดประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ ฉีดไว้นะครับ โอเคเราตัดกันนะครับ แล้วก็เจาะใส่สปริงนะครับ ครับสปริงนะ สปริงนะ อันนี้เราก็จอนี่นะครับจอนี่ให้มันตัวนี้มันเกี่ยวนะครับ ปิ้งอยู่ประมาณนี้นะเห็นไหม อ่า ทะลุมาแล้วก็คิดบันไทยรัดไว้อีกชั้นก็ได้ครับเผื่อใครแบบ เผื่อใครแบบอยากชัวร์ๆร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าวัดให้มันออกนี่ก็ได้นะครับ หรือไม่รัดก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมก็ แบบ เรารับประกันตลอดชีพเงี้ยครับ อ่าเราจะเอาแบบแน่นหนาเลยครับแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งทุกอย่างเลยนะครับ อันไหนได้แหลมได้แหลมเราจะไม่เอาไม่ทำนะครับเราจะทำร้อยร้อยจบจบเลยครับคือแบบว่า ยาวๆครับ โอ เคประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนำศูนย์แทง แล้วก็เจาะรูตาเพียวนะครับ ดอกมันค่อนข้างจะคมนะผมเลยไม่นำนะปกติเอาดอกหวานเล็กนำก่อนนะ แต่ดอกนี้มันค่อนข้างจะคมนะครับ นะครับ แล้วก็ดอกแค่ เอ็ม สี่ เองครับไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเป็นเล็กกว่านี้ก็น่าจะนำนะครับ เล็กถ้าเป็นไอ้รูใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้แค่ เอ็ม สี่ ครับ ผมก็เลยไม่นำนะ ถ้าเรานำศูนย์แทงไว้ครับมันจะไม่ไม่ค่อยเคลื่อนไปที่อื่นครับ มันจะค่อนข้างนิ่ง เสร็จร้อยนะครับก็มาใส่นี่นะทีนี้นะ อ่า ก็เป็นน็อต เอ็ม สี่ ครับ หัวจม เอ็ม สี่ ที่เราแถมไม่ให้นะเห็นไหม ผู้เมียบวกแหวนกันคาย อันนี้ผมแถมไปเผื่อๆไว้นะครับเผื่อไม่ใครไม่มีเอ่อ ดอกตาบเกลียวเงี้ยผมก็เลยเอาตัวนี้มาให้ด้วย ถ้าใครมีตาบเกลียวก็ตาบด้วยแล้วก็ยึดล่างด้วยก็น่าจะดีนะครับ ที่ผมคิดนะน่าจะดีกว่านะครับอ่าวางอย่างนี้นะ สังเกตดูจะตรงเส้นเลยครับตรงเส้นที่เรามาร์กไว้นะเห็นไหม ปึ๊บ เราขันน็อตเข้าไปนะครับอย่าลืมใส่แหวนกันคายนะครับ ผมจะมีไปให้นะครับในชุดนะ ตัวใครไม่อยากใส่ตัวเมียข้างล่างก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ แต่ผมจะใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่า เหมือนที่พูดนะครับงานเรารับประกันตลอด ใส่ไปเลย ให้จบๆนะครับ การคลายไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลักษณะนี้นะ ไม่ใส่จระบีจะได้ลื่นๆกว่านี้นะครับ โอเคครับแล้วก็มาใส่กันเลยนะ ก็ใส่นะครับ เหล็กเกี่ยวนี่ใส่หลังก็ได้ครับมันเป็นบางรุ่นนะครับบางล็อตนะที่ของมาแล้วเป็นเหล็กเกี่ยวแบบนั้นนะครับแต่ ล็อตหลังๆมานี่เหล็กเกี่ยวน่าจะแถมให้ไปเลยนะครับเหล็กเกี่ยวแบบนี้นะ นี่ข้อต่ออย่างเงี้ยนี่ปรับระดับได้นะ รุ่นแรกๆมันจะเป็นเหล็กเอ่อซี่รถนะครับซี่มอไซค์นะครับมันจะปรับไม่ได้นะครับ รถแรกๆนะอันนี้เราก็ปรับปรุงเรื่อยๆนะครับปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มันดีดีขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสบายขึ้นนะครับทำ ทำง่ายขึ้นติดตั้งง่ายขึ้นนะครับอ่า อันนี้เราก็ดูดขี้เหล็กออกให้ลูกค้าด้วยนะครับงานเรานะครับเก็บละเอียดนะครับ การทำงานของมันก็ประมาณนี้นะครับ ปลดปลดล็อกนะครับ ไล่มา อันนี้ทำงานเปิดได้ครับ กดล็อกอ่าสไลด์กลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ประกอบนะครับเช็ดเช็ดดูดฝุ่นดูดขี้เหล็กออกเรียบร้อยนะครับก็ใส่ฝาปิดนะครับ ใส่ฝาปิดก็จบงานได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใคร มีราคาช่างนะครับราคาติดตั้งเองนะครับมีขายเป็นชุดนะครับระดับหัวใจครับมีหมดทุกอย่างนะครับ สอบถามมาได้ครับรับประกันห้าปี
ครับล็อคฝาท้ายกันไฟท้ายหายนะครับ แซด พี นะครับ อ่านี่ก็กดล็อกนะครับ กดล็อกเสร็จนะ ก็ล็อกนะครับมือเปิดฟรีแบบใช้กรนะครับแบบใช้กรล็อกสองฝั่งนะกดล็อกนะครับ กดล็อกเสร็จก็
ประมาณนี้ครับผมติดใจก็ติดต่อถามได้ครับมีทั้ง ขายให้เอาไปติดเองแล้วก็ไปติดให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็หรือว่าจะไปหาผมก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อพวกเป็นร้านอะไรร้านประดับยนต์นะครับ มีราคาส่งนะครับ เรทห้าชุดขึ้นไปนะครับ โอเคครับล็อคฝาท้ายกันไฟท้ายหายนะครับ isuzu สองพันยี่สิบสองนะครับ แซด พี นะครับ
อ่าครับนี่ก็เป็นชุดนะครับราคาส่งนะครับราคาส่งช่างส่งร้านนะครับแล้วก็มีอะไรทุกตัวนะครับพวกกรพวกกล่องกันไฟย้อนนะครับมีครบนะครับ ขายแยกหมดนะครับกล่องกันไฟย้อนก็มีราคาส่งเหมือนกันนะครับ สามกล่องห้ากล่องสิบกล่องยี่สิบกล่องกรก็เหมือนกันนะครับ มีราคาส่งแล้วฟิวแท็บเหมือนกันนะฟิวแท็บราคาณปัจจุบันยี่สิบหกเดือนหกนะครับหกห้าราคาชุดละยี่สิบเอ็ดบาทครับมีลูกฟิวด้วยนะครับ นี่ก็เป็นกรอ่านะครับสาย Shopee Lazada ก็มีนะครับวางจำหน่ายแล้วนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ